าว หน้าต่าง ลูกเล่นใหม่ใน TalkBack 12.1
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับ อีกลูกเล่นหนึ่งใน Google TalkBack 12.1 หรือ Accessibility Suite นะครับผมก็คือ หน้าต่างนะครับผม โอ้โห มีลูกเล่นอยู่ในตัวควบคุมการอ่านเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับ มากันด้วยหัวข้อนี้เราอยู่ในการตัวควบคุมการอ่านมาพอสมควรแล้ว1นิ้วขึ้นแล้วลง
ความเร็วในการพูด
หรือลงแล้วขึ้น
เครื่องหมายวรรคตอน
หรือ3นิ้วปัดขึ้น
ความเร็วในการพูดเครื่องหมายวรรคตอนความเร็วในการพูดเครื่องหมายวรรคตอน
3นิ้วปัดลง 3นิ้วปัดซ้าย 3นิ้วปัดขวา คุณจะปรับในส่วนของตัวควบคุมการอ่าน คุณทำได้แบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะครับ ก็1นิ้วขึ้นแล้วลงหรือลงแล้วขึ้นครับผม ไปหาในส่วนของหน้าต่างกันดีกว่าครับ ปรับเปลี่ยนตัวควบคุมนะ
ซ่อนหน้าจอ
ฮะ
การลดเสียง เลื่อน
เลื่อนเราเรียนรู้แล้วเนาะก็คือเลื่อนเปลี่ยนหน้านะครับผม
ระดับเสียงการช่วยเหลืออักขระ
ระดับเสียงเนี่ยนี่ก็ของ ใหม่นะครับ
Read for the Blind คำ
คำ
ย่อหน้า
ย่อหน้า
ส่วนหัว
ส่วนหัว
ตัวควบคุม
ตัวควบคุม
ลิง
เจอไหมหน้าต่างเอาออกมายัง
หน้าต่าง
เจอแล้วครับหน้าต่างอีกครั้งหนึ่ง
ลิง หน้าต่าง
หน้าต่างเอาไว้ทำอะไร ตอนนี้นะครับผมอยู่ในหน้าจอ Home หน้าจอ Home ก็คือมีพื้นที่ของไอคอนต่างๆในหน้าจอ Home เนี่ยก็ด้านบนก็จะมีพื้นที่ของตัวแถบการนำทางผมไม่ได้เอาตัวแถบการนำทางออกมาเนาะ ก็น่าจะไปโฟกัสได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราเขาบอกว่า หน้าต่างเนี่ยใช้เคลื่อนที่ไประหว่างแถบสถานะหน้าจอ Home ไปที่แถบการนำทางข้างล่างได้แล้วก็หน้าต่างย่อยๆอื่นๆที่เปิดขึ้นมานะครับผม วิธีการใช้งานทำอย่างไรครับผมก็1นิ้วปัดขึ้นเดี๋ยวผมลองปัดขึ้น อ้าวปุ้งไม่เกิดอะไรเลยปัดขึ้นอีกที
ส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบแบตเตอรี่ 88%
ขึ้นไปอยู่แถบสถานะด้านบนเลยครับผม แล้วผมลองปัดซ้าย
สัญญาณโทรศัพท์เต็ม
อ๋อขึ้นอยู่ที่แถบสถานะเลยครับ1นิ้วปัดซ้าย
เสียงเรียกเข้าแบบสั่นรูปภาพ
อ๋อ คืออยู่ที่แถบสถานะนั่นเองครับเวลาผม1นิ้วปัดขึ้น เมื่อผมอยู่ที่ตัวควบคุมการอ่านก็คือหน้าต่างแล้วผม1นิ้วปัดขึ้นอีก
Pixel Launcher Read for the Blind
กลับมาที่หน้าจอ Home หน้าจอหลักของผมนี่เองครับผม ก็คือสลับไปการใช้ เมนูตัวควบคุมการอ่านแบบหน้าต่างเนี่ยก็คือการย้ายไปมาระหว่าง ตัวหน้าต่างที่เราอยู่อันที่1กับอันที่2ตอนนี้เราอยู่2อันเดี๋ยวผมสมมุติว่าผมเพิ่ม เมนูการปรับระดับเสียงขึ้นมาอีกอันหนึ่งโดยการกดปุ่มเพิ่มเสียงนะกดปุ่มเพิ่มเสียงปุ๊บ นี่ด้านขวาของผมก็จะมีตัวนี้
ตัวควบคุมระดับเสียงสื่อสั่นปุ่ม
ตัวควบคุมระดับเสียงคราวนี้ผมหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบเสียงเรียกเข้าแบบสั่นรูปภาพ Pixel Launcher Read for the Blind
อ้าวไปอยู่แถบสถานะหนึ่งนิ้วปัดขึ้น กลับมาที่ หน้าจอหลักหนึ่งนิ้วปัดขึ้นอ้าว
ตัวควบคุมระดับเสียงสื่อสั่นปุ่ม
นี่ ไง
43% การเข้าถึงแถบเลื่อน
กลับมาที่ตัวควบคุมระดับเสียงได้โดยที่เราเองบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละเครื่องเนี่ยตัวควบคุมระดับเสียงจะขึ้นอยู่ข้างบนขึ้นอยู่ข้างขวาหรือขึ้นอยู่ข้างซ้ายแต่ถ้าเราเปิดตัวควบคุมการอ่านแบบนี้
ลิงปรับแถบเลื่อน
หน้าต่าง
ลิง
เดี๋ยวนะครับปึ๊บ ตอนนี้ผมไปอยู่ที่
68% โฟลเดอร์ดิจิทัลหน้าต่างดิจิทัลสมาร์ทเกมส์
หน้าต่างเนี่ย เราก็สามารถที่จะปัดขึ้นปัดลงปัดขึ้น
ส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบเสียงเรียกเข้าแบบสั่น
ไปอยู่แถบสถานะได้
Pixel Launcher โฟลเดอร์ดิจิทัลสมาร์ทเกมส์2 รายการ
มาอยู่ที่หน้าจอ หลักของเครื่องได้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นอ้าวหมดแล้วเพราะว่าตัวหน้าต่างแถบควบคุมระดับเสียงหรือปรับสั่นเนี่ย เขาโชว์ไม่นานลองกดใหม่กดใหม่ปุ๊บ แล้วหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ตัวควบคุมระดับเสียงสื่อการวางซ้อนคำบรรยายภาพ
นี่มาแล้วคราวนี้เราก็ปัดขวา ปัด
Pixel Launcher วัน
หลุดมาแล้วหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ตัวควบคุมระดับเสียงสื่อการวางซ้อนคำบรรยายภาพการตั้งค่าเสียงปุ่ม
นี่ครับ การตั้งค่าเสียงเนี่ยผมมาอยู่ที่หน้าต่างของ ที่อยู่ตรงมุมขวาของหน้าจอนี่คือการปรับระดับเสียงของผมได้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นอีก
ส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบเสียงเรียกเข้าแบบสั่นรูปภาพ
ไปอยู่แถบสถานะ เมื่ออยู่แถบสถานะเราก็ปัดซ้ายปัดขวาที่แถบสถานะ
กำลังบันทึกหน้าจอเสียงเรียกเข้าแบบสัญญาณโทรศัพท์เต็ม
เนี่ย บอกด้วยว่ากำลังบันทึกหน้าจออยู่เพราะผมบันทึกไว้ในรูปแบบของวิดีโออยู่ด้วยนะครับหน้าต่างก็จะใช้ประมาณนี้อย่างเช่นถ้าเราอยู่ในแอปพลิเคชันอะไรก็ตาม
Messenger Line
Line
Home
Chrome
แปลภาษา
แปลภาษาลองเข้าแปลภาษา
แปลภาษา
เนี่ย
มีไฟล์การแปลแบบออฟไลน์ที่ใหม่กว่า
โอ้
โปรดตรวจสอบและอัปเดตภาษาที่คุณดาวน์โหลดก่อนหน้านี้ตรวจสอบและอัปเดต
เขาบอกว่าตอนนี้แปลภาษาแบบออฟไลน์มีภาษาใหม่เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
การแปลแบบออฟไลน์เปิดลิ้นชักการนำทางปุ่มการแปลแบบออฟไลน์
การแปลแบบออฟไลน์ปัดขวามา ขวามา
ภาษาที่ดาวน์โหลดอยู่ในรายการภาอังกฤษ
ภาษาที่ดาวน์โหลด อังกฤษ
ไทยมีเวอร์ชันใหม่ให้ใช้งานไทย
อ้าว ไทยมีเวอร์ชันใหม่ไปโหลดกันดีกว่าครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
แปลภาษาไทยไม่อยู่ในรายการ
ขวาอีก
การแปลแบบออฟไลน์
ทำให้แปลแบบออฟไลน์ไม่มีเน็ตก็ได้เหรอ
ไฟล์การแปลปัจจุบันของคุณเป็นเวอร์ชันเก่า
เอาเก่าแล้วเหรอปัดขวาครับ
แปลภาษานี้ได้แม้ไม่ได้ออนไลน์ โดยดาวน์โหลดไฟล์การแปลแบบออฟไลน์
ไทยทำได้ด้วยปัดขวาครับ
ดาวน์โหลดไฟล์แปลภาษา %s แบบออฟไลน์รูปภาพ
ปัดขวาครับ
ไฟล์การแปล 46 เมกะไบต์
46 เมกเหรอปัดขวาครับ
พื้นที่เก็บข้อมูลพร้อมใช้งาน ยกเลิก ดาวน์โหลดปุ่ม
ดาวน์โหลดเลยหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
การดาวน์โหลดจะเริ่มต้นเมื่อคุณเชื่อมต่อ
ดาวน์โหลด
Wi-Fi การแปลแบบออฟไลน์
อ้าวเหรอผมยังไม่
ไทยกำลังรอ Wi-Fi อยู่ในรายการ
ได้ต่อ Wi-Fi เหรอ โอ้ย อ่ะโอเคแต่ถ้าเราอยากจะ เปลี่ยนไปหน้าต่างต่างๆล่ะก็ใช้1นิ้วอย่าลืมอยู่ที่ตัวควบคุมการอ่านอะไรลองเช็คก่อน1นิ้วขึ้นแล้วลง
ลิงกำลัง
ลงแล้วขึ้น
หน้าต่าง
อยู่หน้าต่างแล้วคราวนี้ก็1นิ้วลงหรือ1นิ้วขึ้นผมลง
ส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบสัญญาณโทรศัพท์เต็มไม่อยู่ในรายการ
อ้าว นี่ เนี่ย
ภาษาที่ดาวน์โหลด
อ๋อโอเคอันหนึ่งนิ้วปัดขึ้นนะ
ส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบสัญญาณโทรศัพท์เต็มไม่อยู่ในรายการ
ไปที่แถบสถานะได้หนึ่งนิ้วปัดลงหนึ่งนิ้วปัดลง เนี่ย
การแปลแบบออฟไลน์ภาษาที่ดาวน์โหลดอยู่ในราย
กลับมาที่ โปรแกรมที่เราเปิดไว้ก็คือตอนนี้มีแค่หน้าต่างตัวนี้กับหน้าต่างสถานะผมไม่ได้เปิดในตัว แถบควบคุมเมนูข้างล่างไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันไปได้ไหมแต่ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับโอเคไม่ได้ต่อ
Pixel Launcher
เน็ตไว้ก็เลยดาวน์โหลดภาษาแบบออฟไลน์ไม่ได้แต่เพื่อนๆครับ ไปกดดาวน์โหลดนะแอปแปลภาษาค่อนข้างดีแล้วหน้าต่างไปเอาออกมาไว้ในตัวควบคุมการอ่านอย่างไรก็เหมือนเดิมครับ1นิ้วลงแล้วเลี้ยวขวา เปิดเมนู TalkBack หรือ1นิ้วขึ้นแล้วเลี้ยวขวาเปิดเมนู TalkBack หรือ3นิ้วแตะ1ครั้ง
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
เปิดเมนู TalkBack ขึ้นมาแล้วปัดขวาไป1นิ้วปัดขวาไปหาการตั้งค่า TalkBack กันครับ
การค้นหาในหน้าซ่อนหน้าจอคำสั่งเสียงการตั้งค่า TalkBack
นี่ผมปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอการตั้งค่า TalkBack แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
การตั้งค่า TalkBack นำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
แล้วเราก็ ปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอปรับแต่งเมนูกันนะครับผม
การพูดรายละเอียดพูดรหัสผ่านพูดรักเสียงและการสั่นการควบคุมส่วนหัวปรับแต่งท่าทางสัมผัส
ปัดขวามา ขวามา ขวาอีกขวาอีก
ปรับแต่งเมนู
ปรับแต่งเมนูครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
ปรับแต่งเมนูนำทางปรับแต่งเมนูปรับแต่งเมนู
แล้วปัดขวามา ขวามา
TalkBack หากต้องการใช้เมนู TalkBack
ไม่ใช่ TalkBack ปัดขวาครับ
ปรับแต่งตัวควบคุมการอ่านหากต้องการใช้ตัวควบคุมการอ่านให้ใช้3นิ้วปัดไปทางซ้ายหรือ
ปรับแต่งตัวควบคุมการอ่านตัวนี้ครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
ปรับแต่งตัวควบคุมการอ่านนำทาง
แล้วเราก็ปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอหน้าต่างนะครับผมผมลองขอไปเร็วหน่อยเนาะเพราะมาในนี้3รอบแล้ว
เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายตัวควบคุมข้ามเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายลิงก์ข้ามไปมายังไม่เลือกช่องทำเครื่องหมายจุดสังเกตข้ามเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายหน้าต่างข้ามไปยังหน้าต่างอื่นๆเช่นการควบคุมระดับเสียงหรือแถบนำทาง
เจอแล้วตัวนี้นะครับของผมเนี่ยเลือกไว้แล้วแต่ของเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้
ข้ามไป ยังไม่เลือกช่องทำเครื่องหมายหน้าต่างข้ามไปยังหน้าต่างอื่นๆเช่นการควบคุมระดับเสียงหรือแถบนำทาง
ตรงนี้ครับเพื่อนๆให้1นิ้วแตะ2ครั้งที่หน้าต่าง
ข้ามไปยังหน้าต่างอื่นๆเช่นการควบคุมระดับเสียงหรือแถบนำทางเลือกไว้
ให้เลือกนะครับแล้วคุณก็จะสามารถใช้ตัวควบคุมการอ่านเพื่อกำหนดโดยการ1นิ้วขึ้นหรือ1นิ้วลงไปยังหน้าต่างส่วนต่างๆได้ง่ายมากขึ้นนะครับลองนำไปใช้งานกันดูฝึกให้เข้าใจแล้วการใช้งาน TalkBack 12.1 จะมีฟีเจอร์และลูกเล่นที่น่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคฟีเจอร์ยังไม่หมดเดี๋ยวบทเรียนหน้าจะไปเรียนรู้เรื่องการตั้งค่า เวลาจะพิมพ์อะไรต่างๆแล้วแตะยกหรือแตะครั้งเดียวกันเนาะก็ถือว่าเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่เสริมเข้ามาลาไปก่อนแล้วครับกับบทเรียนนี้กับผมสิโชควรอิทธินันท์บริการหมอคอม1414 plus นะครับผมฝากไว้ด้วยกับทุกๆช่องทางของทางบริการ1414 plus วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
Pixel Launcher แปลภาษาไม่อยู่ในรายการหน้าจอหลัก
สวัสดีครับผม
3
หมอคอมรีวิว